Sorry ass D J.
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและชาวโลกครับ มื้อนี้ครูแซมจ่มเสาร์อาทิตย์ในเวลา สองทุ่มครึ่งนะครับใช้เวลาบ่เกินสามสิบนาทีจ่มเว้ากับพี่กับน้องก่อนนอนทุกเสาร์อาทิตย์นะครับ มื้อนี้เราพ้อกันวันอาทิตย์ที่สิบเก้า สิบปลายเดือนแล้วพี่น้องมื้ออื่นก็วันที่ยี่สิบเดือนสุดท้ายของครึ่งแรกนะครับครึ่งปีแรกวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี่ก็จะเป็นมื้อแรกของครึ่งปีหลังนะครับเป็นมื้อเฮาพ้อกันมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแม่นบ่ล่ะฮึบ่แม่นนี่เดี๋ยวเบิ่งก่อนนะครับดูก่อนนะครับมีหยังแหน่สิเว้ามื้อนี้เฮาแต่เบิ่งข่าวคุณอัจฉริยะเราก็เว้าคือกันนี่แหละครับเราเว้าเรื่องของเรานะครับเกี่ยวกับคดีแตงโมเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ก็เลยบ่ได้เตรียมข้อมูลไว้นะครับก็ต้อง <laughs> เพราะว่าจุดประสงค์เป้าหมายผมในรายการอยากเห็นหน้าอยากให้พี่น้องเห็นหน้าก่อนนอน ราคามีผู้ขึ้นฮอดนะแม่นอยู่มีผู้ขึ้นฮอดเจ้าอยู่บอกคือแสบแม่นตัวมื้อนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบผ่านมาแล้วหนึ่งร้อยหกสิบเก้ามื้อนะครับตั้งแต่มื้อขนาดว่าว่างหาโมงเช้านี่ได้จังหลงเนาะพี่น้องมื้อนี้เป็นวันที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับอีกบ่กี่ชั่วโมงนี่ก็จะผ่านไปเนาะแล้วก็เหลือเวลาอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบห้ามื้อตอนนี้พี่น้องก็จะสิ้นปีนี้แล้วเนาะปีใหม่ใส่หนี้บ่ทันเบิดอยู่ค่าเฉลิมฉลองใครแน่ช่วงมันเป็นโควิด สิบเก้า ก็บ่ได้เฉลิมฉลองกันแต่ถือว่า <coughs> ดีบ่ได้เสียตุงเสียตังบ่ได้เสียสตางค์บ่ได้เสียค่าเหล้าพลคนว่าอายุไตเดือนสุดท้ายอ่าเดือนมิถุนากรกฎาคมไตรมาสปีหนึ่งมันมีอยู่อ่าสี่ไตรมาสนะครับกรกฎาคมสิงหากันยาเดี๋ยวนี้ไตรมาสที่สามเดือนสุดท้ายนะครับเดี๋ยวก็เขาไตรมาสสุดท้ายไตรมาสที่สี่เพราะวันที่หนึ่งตุลาคมนี่เป็นไตรมาสที่หนึ่งของปีเขาจะของปีปฏิทินสองพันห้าร้อยหกสิบหกคือเขาจะเริ่มใส่งบประมาณเพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นไตรมาสที่ สามนะครับ ไตรมาสที่สามเดือนสุดท้ายเดือนมิถุนายนไตรมาสที่สี่ ของปีนี้ก็จะไป เริ่มไตรมาสสุดท้ายเริ่มเดือนกรกฎาคมไปฮอดสิ้นเดือนกันยายนและสิ้นปีงบประมาณ วันที่หนึ่งตุลาคมนี่เขาจะเริ่ม ปีงบประมาณสอง สองพันห้าร้อยหกสิบหกปีหกสิบหกก็เริ่มปีใหม่ของงบประมาณเพราะฉะนั้นปีงบประมาณจะ เบิดก่อนปีปฏิทิน ปีปฏิทินเขาไปสิ้นปีสามสิบเอ็ดธันวาคม แต่ว่าปีงบประมาณสิ้นปีวันที่สามสิบกันยายนนะครับ เล็กน้อยๆเอามาลอง เอามาคุยกับพี่กับน้องนะครับ เมื่อวานนี้ผมเว้าถึงพรรคเพื่อไทย นะครับมาเปิดตัวสสใหม่ผู้ที่จะลงว่าที่สสใหม่ในเขต พื้นที่ศรีสะเกษแต่ก่อนที่เขาเลือกตั้งกันมานี่นะครับ ศรีสะเกษเขาจะมี อยู่แปดเขต นะครับแต่ว่าเพิ่นแบ่งเขตใหม่นี่สิเลือกตั้งปี หกหกนี่นะครับถ้าปล่อยเบิด ไปตามวาระของรัฐบาลนี่ก็บ่เกินเดือนมีนาคมปีหน้าเขาก็ได้เลือกตั้งนะครับ ปีหกหกเพราะฉะนั้นเขาแบ่งเขตใหม่ศรีสะเกษเขาจะมีผู้แทนราษฎร เก้าคนนะครับ พี่น้องศรีสะเกษที่ฟังอยู่หรือว่าพี่น้องจังหวัดอื่น ศรีสะเกษเลือกตั้งครั้งต่อไปจะมีผู้แทนอยู่เก้าคน เก้าเขตนะครับ เมื่อวานนี่พรรคเพื่อไทยก็มาเปิดตัว มีไผแน่ เพราะว่าผมเว้าเมื่อวานก่อนนอนผมบ่ได้บอก พี่น้องมื้อนี้ก็เลยสิมาบอก นะครับ พรรคเพื่อไทยศรีสะเกษ เปิดตัวเมื่อวานนี่เก้าคนนะครับมีทั้งคนเก่าคนใหม่ แล้วก็มีทั้งคนใหม่แต่ว่าคนเก่ามาแทน ผู้ที่ย้ายพรรคไปอยู่พรรค ภูมิใจไทยเนาะ พรรค อ่ามีทั้งหมดเก้าเขตนี่นะครับเขตที่หนึ่งนี่นะครับ ก็ผู้เก่านะครับ ปีที่แล้วเราบ่ได้นะครับ นายธเนศเครือรัตน์ ปีนี้เราก็ลงอีกนะครับสมัยนี้ นายธเนศเครือรัตน์สมัยปีหกนี่แหละครับปีหน้านี่เราลงอีกนะครับ เปิดตัวไปแล้วเมื่อวานนะครับ คนที่สองเนี่ยก็ผู้เก่าปีที่แล้วเราก็ได้มาหลายปีแล้วครับ เขตสองนี่นะครับ คุณสุรชาติชาติประดิษฐ์หรือว่าต้อมนะครับ เขตสามนี่คุณวิวัฒน์ชัย โมตะไวยสยะนะครับ หรือว่าผู้ใหญ่เฮงนะครับ ที่เปิดตัวอยู่อยู่อุทุมพรคนมาเป็นหมื่นนะครับ เมื่อวานเนี่ยเมื่อวันเสาร์เนี่ยนะครับ <coughs> เพราะว่า ตอนนี้ก็ยังเป็นพรรคภูมิใจไทยอยู่นะครับเขตอุดร ผู้เก่า ผู้เก่าเขาเปลี่ยนพรรคเขาเลยหาผู้ใหม่ลงเนาะ นะครับคุณวิวัฒน์ชัย โหตระไวยสยะนะครับ ว่าเขตสี่นายแพทย์ภูมินทร์ ปรีธิรประเสริฐ นายแพทย์ภูมินทร์นี่ก็คนเก่าของพรรคเพื่อไทยล่ะครับ ย้ายกลับมามาลงแทนคุณหมอ จตุรงค์เดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดว่าเขตนี้ก็เปลี่ยนแปลงนะครับเขตสี่นี่ เขตห้านี่ก็เปลี่ยนแปลงนะครับเขตห้านี่อมรเทพนี่มาลงแทนคุณธีระ นะครับไตรสรณกุลนะครับ เขตหก วิรพลจิตสำริดหนึ่งผู้เก่านะครับ เขตเจ็ดประวิตรจารุรัชกุลนี่ก็ผู้เก่านะครับ เขตแปดนี่เปลี่ยนเปลี่ยนจาก เดี๋ยวจะบอกฟังนะครับ เปลี่ยนมาเป็นคุณนุชนาถจารุวงศ์เสถียร เป็นเจ้าของโรงเรียนเทคนิค นะครับ ราคาเขตเก้านี่ก็ผู้เก่านะครับผู้ใหม่ล่ะแต่ว่าเราตอนนี้เราเป็นสว นะครับเรามาลง เป็นเขตใหม่ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ คือนางสาว วิรดาอินฉัตร นี่นะครับเก้าคนนี่ อาสาเป็นตัวแทนพี่น้องศรีสะเกษพรรคเพื่อไทย ฝากพี่น้องเข้าไว้นะครับ แล้วก็มีหมู่ผมผู้หนึ่งอยู่ในมีหมู่อมรเทพนะมีหมู่ผมอีกผู้หนึ่ง ที่ลงผู้แทนกับฝากพี่น้องด้วยกัน เขตสองนะครับพรรคก้าวไกล คุณบุญยัด อ่าบุญหลัด ถึงชัยนะครับแล้วก็มีน้องนุ่งหักแพงการเสียโกธนกิจเฮงธนกิจคำโสภา เขต เขตอย่างนอกบ้านอันนี้โรงพักคุณยิงหน่อยพักอย่างไทยสางไทย กับน้องชายเจ้าของแสงเสียง ล้าน แสงเสียงยานยนต์นี่นะครับ ร้านสาขาอยู่กันถล่มก็มีนะเขตเขตหนึ่งนะครับ อันนี้พรรคไทยสร้างไทย ผู้คนฝากไว้นะครับเลื่อนไปว่า ขอให้พี่น้องเขารับทราบนะครับสำหรับเพื่อไทยเนี่ยเก้าคนนี่แหละ นะครับแต่นี่ ผู้ใดมาแทนไผแน่เดี๋ยวผมเอามาบอกให้ฟังนะครับ สำหรับ เขต เขตที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ สำหรับเขตสามนี่ ศรีสะเกษนี่นะครับนายแพทย์ นายวิวัฒน์ชัย ของแต่สสเขตสาม <coughs> นายสุรชาติชาติประดิษฐ์ เขตสองนายวิวัฒน์ เขต เขตสี่ ลงแทน นายแพทย์ภูมินทร์นี่นะครับ นายแพทย์ภูมินทร์ลงแทน ลงเขตสี่นะครับซึ่งมีอำเภอกันทรลักษ์ถ้าผมจำบ่ผิดเป็นที่ตั้งนะครับ ลงแทนนายแพทย์จตุรงค์เพ็งนรพัฒน์นะครับซึ่งนายแพทย์จตุรงค์เพ็งนรพัฒน์นี่ย้ายไปอยู่ภูมิใจไทย เพื่อไทยก็เลยเปิดตัวผู้ใหม่นะครับซึ่งเป็นคนเก่าล่ะครับ <laughs> นายแพทย์ภูมินทร์นี่เราก็ มาลงแทนนะครับเพื่อไทยก็คัด นายแพทย์ภูมินทร์มาลงแทนเขตสี่ มาเขตห้านี่แต่ก่อนนี่นายธีระไตร <coughs> เขตที่ห้านะครับนายอมรเทพสมหมายนี่ มาลงแทนนายเขตห้า นายธีระไตรสรณกุลนะครับ ถึงย้ายไปอยู่ภูมิใจไทย นะครับแล้วก็มาเขตแปดย้ายไปสามคนนะครับ เขตแปดนี่ นางสาวนุชนาจารุ เสถียรนี่นะครับ จารุรัชกุลเสถียรนี่นะครับ มาลงแทน นางทองศรีแซ่จึงนะครับซึ่งนางทองศรีแซ่จึงนี่ ย้ายไปอยู่พรรคภูมิใจไทยนะครับสามคน แล้วก็ได้เพิ่มมาอีกผู้หนึ่งนะครับเป็นเขตที่เก้า นางสาววิรดาอินชัดพี่น้องรู้จักดีนะครับ เป็นว่าที่ผู้สมัครเขตเก้า นี่คือรายละเอียดเพิ่มเติม สำหรับความเคลื่อนไหวการเมืองของศรีสะเกษการเมืองมื้อนี้ก็สิเว้า แค่นี้แหละครับเรื่องของศรีสะเกษนะครับ บาดนี้ก็สิเว้า อธิบายถึงเกี่ยวกับ การปลดระวางเมื่อวานนี้ก็เว้าบ่เบิดมื้อนี้เอามาย้ำเว้าบอกพี่น้องนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ มาเพิ่มเติมให้เมื่อวานแต่ว่าก่อนสิเว้านี่ก็ อยู่ไสล่ะข้อมูลข่อย เอามาย้ำเอามาย้ำอีกเทื่อนึง คือตอนนี้เพิ่นยกเลิกทั่วประเทศนะครับสบค สบคนี่เพิ่นประชุมกันยกเลิกผลจะมีผลใส่วันที่หนึ่งกรกฎาคมนี่ ยกเลิกสีเหลืองกับสีฟ้า ให้เหลือสีเดียว สีเขียวคือสีเฝ้าระวังนะครับ มาตรการต่อไปนี้จะ เริ่มใส่วันที่หนึ่งกรกฎาคม สีเขียวเป็นสีเฝ้าระวังนี่คือเฝ้าระวังทุกจังหวัด ตอนนี้มาตรการที่ผมบ่ได้เว้ารายละเอียดเพราะผมว่าผมเอาข่าววันนี้ผมจะย้ำรายละเอียดให้พี่น้อง ได้รับทราบนะครับ คือจั่งซี้พี่น้อง คำว่าสวมแมสตลอดเวลา ในพื้นที่แออัด สถานที่ปิด ใกล้ชิด คนจำนวนมาก คือสถานที่ปิดมันก็สิยกตัวอย่างเช่น ร้านอาหารบ่มี บาร์ผับที่บ่มีหน้าต่างนี่นะครับ มันมีแต่พัดลมมีแต่แอร์แม่นบ่ เข้าไปต้องใส่หน้ากากเด้พี่น้อง ต้องนั่งห่าง กับไปหาคนมีจำนวนมาก นอกนั้นปล่อยนะครับ ถามว่าถ้าบาร์ผับเขาเฮ็ดอยู่กลางแจ้งได้บ่บ่มีแนวล้อมได้นะครับ เขาก็เบิ่นบาร์ผับแล้วเนาะ เขา เขาเอิ้นกลางแจ้งแล้วนะครับ ตอนนี้เปิดได้จักโมง เปิดได้ฮอดตีสอง แต่ว่าร้านอาหารเพิ่นนี่เปิดให้นั่งกินเหล้าในร้านอาหารได้ฮอดหกทุ่ม แต่ในบาร์ในผับนี่ก็นั่งกินได้จนปิดนะครับ ก็ประมาณนี้ แต่นี้ถามว่าคนป่วย <coughs> คนป่วยนี่ใส่แมสบ่ คนป่วยนี่ต้องใส่กับคนกลุ่มเสี่ยงอายุหกศูนย์แปดยังต้องให้ใส่นะครับว่าในกักตัวบ่คนป่วยบ่นะครับ กักตัวบ่ได้กักตัวคนป่วยเพียงแต่ใส่หน้ากากก็ออกมาข้างนอกได้นะครับ เข้าใจตามนี้นะครับ เริ่มใส่วันที่หนึ่ง ตอนนี้เขาก็ร่างระเบียบเพิ่มเติมอยู่นะครับ <laughs> มันก็ยังหลายมือเนาะกว่าจะฮอดระเบียบวันที่หนึ่ง เขาไม่ได้บังคับเลยครับ เพียงแต่เขาประกาศใส่ได้ แต่ว่าผู้เคยชินเคยใส่ตลอดก็ใส่นะครับ ตอนนี้ร้านเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เปิดให้บริการตามปกติ นั่งดื่มได้ถึงเที่ยงคืนนี่คือหมายถึงร้านขายเหล้าขายยาข้างนอก แต่ว่าในบาร์ในผับดังดื่มจนบาร์ผับปิดนะครับ การเคลื่อนย้ายแรงงานไปต่างด้าวนอกต่างด้าวนี่ก็ได้ อันนี้บ่ต้องอธิบายเพราะผมบอกไปแล้วว่ายกเลิกคัดกรองด้วยเครื่องวัดอุณหภูมิ คือเวลาเราไปร้านบิ๊กไปบิ๊กซีแมคโครโลตัสจังซี่เขาก็จะวัดแม่นบ่บ้านเราบ่ต้องวัดนะครับ เพียงแต่ว่าล้างแอลกอฮอล์ที่เขาวางไว้อย่างนั้นก็พอแล้วนะครับ ตอนนี้แต่ว่าการตรวจ เอ ที เค นี่สิมากขึ้นกว่าเก่า เพราะว่าเวลาเราไปร่วมรับประทานอาหารกับผู้อื่นนี่ ที่เข้าไปนี่บางทีคันเราบ่เคยตรวจไปบ่เอาผลไปนำนี่ เขาก็จะตรวจอยู่หั่นต้องตรวจผู้จัดงานต้องตรวจ เอ ที เค ถ้ามีการนั่งร่วมรับประทานอาหารร่วมกันนะครับ ต้องมีการตรวจ เอ ที เค จั่งสินั่งกินข้าวนำกันได้ ครับผู้ที่ไอคอกๆแคกๆนี่ก็ต้องตรวจนะครับ บริเวณจัดงานจัดหยังกับไปขออ่าสำนักงานโรคติดต่อจังหวัดเอิ้นว่าคกกโรคติดต่อจังหวัดมันก็มีสำนักงานทุกจังหวัดคือถ้าเราจัดงานคนมันจะหลายขึ้นคนมากกว่า สองพัน แต่ถ้าเราจัดงานบ่ถึง สองพัน เราบ่ต้องไปขออนุญาตนะครับคนมากกว่า สองพัน เช่นจัดงานอีเวนต์งานสวนสนุกจังซี่มันก็จำเป็นต้องไปขออนุญาตถามว่าเพิ่นให้วางเก้าอี้ระยะห่างบ่มันก็ต้องเป็นประมาณนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการเขาจะอนุญาตให้จัดในระบบใดมีตรวจการตรวจ เอ ที เค ก่อนของงานบ่หรือจังไดประมาณนี้แต่อนุญาตให้จัดงานได้นะครับแต่ต้องมีมาตรการแต่พอเห็นเขาจัดเขากับมื้อนี้บ้านผมนี่เขาแห่เขาแห่รถเป็นเขาใส่หน้ากากได้แล้วเขาเต้น <laughs> คือสิ่งที่ว่ามาเดี๋ยวนี้คนในคนในประเทศไทยนี่เฮ็ดแล้วเพียงแต่ยังแต่บาร์กับผับนี่ก็ลักเปิดเอาก็เปิดอยู่นะครับแต่ว่าลักเปิดเอานะครับประกาศช้าไปหรือเปล่าผู้ลงคนว่าบ่ช้าได้แต่เขาบ่ฮอดวันที่เขาไปจับเลยนะครับเขาไปจับได้เพราะว่าพรบพรกฉุกเฉินยังยังอยู่นะครับเขาอ้างตัวนั้นเขาจับเลยเด้นะครับอันนี้เอามาย้ำอันนี้เรื่องกัญชาเรื่องกัญชาหลายคนนะครับมีปัญหาเดี๋ยวนี้บ่ลงรอยกันนะครับศาสนาบางศาสนาเนี่ยเขาบ่ยอมเขาสิประท้วงเขาเขาบ่ยอมนะครับศาสนาบางศาสนาแต่ว่าก็พี่น้องก็ค่อยติดตามข่าวเอาผมก็บ่รู้ว่าไปเกี่ยวกันกับศาสนาบ่บ่แม่นศาสนาพุทธก็แล้วกันนะครับศาสนาอื่นเพราะว่าคือเขาถ้าแม่นก่อนสิประกาศใช้นี่นะครับควรเฮ็ดกฎหมายลูกให้มันเรียบร้อยประเทศไทยเป็นจังซี่ขนาดเลือกตั้งนี่นะครับกฎหมายรัฐธรรมนูญนี่นะครับกฎหมายลูกยังบ่ทันแล้วเท่าซุมื้อนี่นี่นี่คือประเทศไทยถ้าพรรคภูมิใจไทยก่อนสิปลดล็อกก่อนที่จะปลดเสรีกัญชาเสรีเฮ็ดกฎหมายลูกให้มันแล้วก่อนก็จังมานี่ก็เรียบร้อยทางพรรคก็อ้างว่าแจ้งเพราะว่าเขาขอลงมาแต่มาจากจักเดือนมันควรสิแล้วมันก็บ่แล้วครับเวลาเขาไปประชุมก็ดึงกันผู้แทนก็ได้พี่น้องจำไว้เลยนะครับเลือกตั้งสมัยหน้านี่อย่าเอาแบบนี้อย่าเฮ็ดแบบนี้นะครับเลือกข้างไปเลยผมว่า อย่าเลือกเลยคนปัจจุบันเนี่ยผมบ่อยากให้เลือกนะครับบ่แม่นสั่งก็ได้บ่แม่นก็เพราะว่าเฮ็ดหยังช้าแฮงจักแม่นหยังบ่แม่นหยัง อันนี้คือจ่มผมก็จ่มได้แค่จ่มนะครับ ก็ฝากพี่น้องเฮานะครับบาดนี้ก่อนจะจากกันคืนนี้ อาสิเว้า เสริมดวงสีเสื้อเนาะ อย่าลืมเด้อลูกเต้าลูกหลานเฮาต่ำกว่ายี่สิบปีอย่าให้ไปยุ่งกับกัญชาเด้นะครับ เขาจับเด้พี่น้องเสียเงินถิ่มเด้ <laughs> มื้ออื่นวันจันทร์นะครับเสริมดวงสีเสือซะก่อนนะครับ เว้าคราวเดียวสิสามทุ่มล่ะ โอ้ย เว้าคือจั่งข้อยเว้าคราวเดียวหนึ่งสิสามทุ่มแล้ว พรุ่งนี้วันจันทร์ วันจันทร์ก็แป๊บเดียวนึงเนาะพี่น้องหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงวัน อ้าววันจันทร์ปกติมันก็สีเหลืองนะครับ เสื้อที่มันห้ามใส่วันจันทร์เป็นสีกาลกินีนี่คือสีแดงอย่าใส่เด้อ พับไว้ บ่ต้องใส่ เพราะว่ามันเป็นสีกาลกินีสีแดงสีอื่นใส่ได้เบิดนะครับสำหรับมื้ออื่น ตอนนี้ถ้าพ่อค้าแม่ขายหรือผู้ไปท่วงนี่ไปหาเงินเกี่ยวกับเงินกับคำนี่คันอยากหมานอยากมีโชคมื้ออื่นนี่ มีเสื้อสองสีสีเหลืองแก่นะครับเหลืองอ่อนก็บ่ได้เด้บ่หมานนะอาจจะหมานแต่มันอาจสิได้น้อยนะ ต้องใส่เหลืองแก่มันจะได้หลายกับสีส้มนะครับมื้อนี้ กับสีส้ม แต่เกี่ยวกับการงานสีฟ้าสีเขียวสีชมพูครับมื้ออื่น แต่เรื่องความรักเนี่ยใส่สีทองสีน้ำเงิน นะครับความรักให้ใส่สีทองกับสีน้ำเงินนะครับ มื้ออื่นนะครับ ถ้าอยากชนะมารนะครับ อยากแคล้วคลาดอยากชนะมารมื้ออื่นนี่ใส่สีม่วงกับสีดำ นะพี่น้องฮักแพงญาติเพลงที่เคารพครับบ่ได้ไปเบิ่งหน้า Facebook จักผู้ใดเข้ามาเนี่ย นะครับรายการครูแซมจ่มก่อนนอนเสาร์อาทิตย์นี่เบิ่งได้สองช่องทางนะครับ ทุกแพลตฟอร์มบน Facebook แล้วก็ ช่อง YouTube นำ นะครับออกอากาศพร้อมกันไปเลยนะครับผมก็สิ ทุกมื้อเสาร์อาทิตย์ยี่ สองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มประมาณนี้ นะครับ เอาล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ ให้พี่น้องผมนอนหลับฝันดีเว้าแค่นี้ล่ะ ตอนนี้ผมก็มีแฮงให้พี่น้องเบิ่งหน้า เพราะให้พี่น้องเบิ่งหน้า เว้าไปอาจสิกุกกุกกักกักแหน่ก็กำลังฝึกหัดนะครับ ส่วนมากผมก็ บ่ค่อยได้เว้าหลายปานนี้มีแต่เปิดเพลง คืนนี้อย่าบอกว่าราตรีสวัสดิ์ครับ
Sorry ass D J.